ใต้บ้านเรา สวัสดีน้องๆม.4 ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับ โครงการเทอมนี้พี่แบกเองโดยสภานักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมินะครับ วันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะสำหรับการติวสอบกลางภาคของเรานะครับ เจอกันในเรื่องพุทธสาวกและชาดกนะครับ ไปกันเลย เรามาดูพุทธสาวกคนแรกนะครับ คือพระอัสสชินะครับเป็น หนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้ง5ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะครับ มีลักษณะเป็นคนที่ มีความสำรวมนะครับ มีการปฏิบัติตนที่ น่าเลื่อมใสมากๆ แล้วก็เป็นอาจารย์ของพระสารีบุตรอีกด้วยนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์ของพระสารีบุตรนั่นแหละ นะ คุณธรรมที่ควรนับถือนะครับ เป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างยิ่งนะครับ ด้วยความที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนสนิทเลยนะครับ แล้วก็เป็นพระอรหันต์รูปแรกๆนะครับ ถือว่าเป็นพระที่แบบว่า เบอร์ต้นๆเลย แต่ว่าเวลาไปพูดกับใครเนี่ยก็ไม่ได้มีความโอ้อวดหรือว่า ไม่ได้มีความ อวดตนถือตนว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ ไปคุยกับใครก็มีความอ่อนน้อมนะครับ ข้อที่2เป็นครูที่ดีนะครับ ถ่ายทอดความรู้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่แบบมีความรู้มากนะครับ แล้วก็ถ่ายทอด ได้เข้าใจง่าย ข้อที่3นะครับ เป็นผู้ที่มีความมั่นคงในพระพุทธศาสนานะครับ เป็นคนที่เวลาเทศแต่ละทีเนี่ยไม่ได้พูดแบบยืดยาวนะครับ พูดแบบ เป็นหลักการแต่ว่า พูด ในสั้นๆแบบนั้นเนี่ยมันครอบคลุมในพระธรรมทั้งหมดนะครับ ทำให้คนเนี่ยเข้าใจง่ายมากๆนะ คนต่อไปนะครับ พระกีสาโคตมีเถรีนะครับ หรือพระนางกีสาโคตนั่นแหละ เล่าเหตุการณ์นิดนึงก่อน คือนางเนี่ย เป็นคนที่ มีลูก ก็นางมีลูกใช่ไหมครับ นางคลอดลูกมาแล้ว ลูกนางเสียชีวิตตั้งแต่เด็กๆนะ นางก็แบบ เสียใจมาก จนเสียสติไปเลยนะครับ อุ้มลูกไปหาคนรักษาทั่วเมืองเลยนะ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็พบเข้าแล้วก็เลย ออกกุศโลบายนะครับ ให้นางไปหาเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่มีคนตายนะครับ มาทำเป็นยารักษาลูก นางก็ได้ออกไปหานะครับ ตามหมู่บ้านต่างๆ นางหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็เลยแบบ เอ๊ะ คิดได้ว่า ทุกบ้านมันก็มีคนตายนี่หว่า การตายมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตใช่ไหมครับ ใครเกิดมาก็ต้องตายก็เลยแบบ ยอมที่จะให้ ทำพิธีศพลูกนะครับ แล้วนางก็ขอบวชเป็นภิกษุณีกับพระพุทธเจ้านะครับ เป็นพระผู้หญิงนะภิกษุณี คุณธรรมที่ควร นับถือนะครับ คือ เป็นผู้มีความเคารพนอบน้อมยิ่งนะครับ ก็คือก่อนที่นางจะมาบวชเนี่ย สมัยที่ นางยังเป็นคนธรรมดายังไม่ได้เป็นพระนะครับ นางก็มีความเคารพในสามีแล้วก็ บุพการีพ่อแม่มากๆเลยนะครับ อุ้ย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  ขอโทษขอโทษครับ ข้อที่2นะครับ เป็นผู้มีความคิดฉับไว ความคิดนะ ความคิดอันนี้พี่พิมพ์ผิด ความคิด โอ้ย ตายตาย วันนี้โกโก้จัง เป็นคนที่มีความคิดฉับไวนะครับ ก็คือนางไป เคาะประตูบ้านหาเมล็ดผักกาดใช่ไหม แล้วก็ไม่มีบ้านไหนมีคนตาย นางก็คิดได้เองนะครับ ใช้เวลาไม่นานมากนะ เป็นครูที่ดีของสตรีทั้งหลายนะครับ ก็คือประสบการณ์ที่นางได้เจอมาเนี่ย สามารถเอาไปสอนผู้หญิงคนอื่นๆได้อีกมากนะครับ นะ เป็นผู้มีชีวิตเรียบง่ายนะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นลูกสะใภ้ของเศรษฐีนะ แต่ว่าพอมาบวชแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าทำตัวเป็นลูกคุณหนูนะครับ ก็อยู่อย่างปกตินะครับ เป็นพระทั่วไป แล้วก็แต่งตัวแบบ มอซอด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย ทรงจีวรเศร้าหมอง หมายความว่าอะไร หมายความว่าเขาเศร้าไหม ไม่ใช่นะครับ หมายถึงสีจีวรเนี่ยมันซีดมันจางนางก็แบบ เอ้ย พระท่านก็แบบ ไม่สนใจนะครับ ก็ปล่อยไปเศร้าหมอง ก็คือปล่อยวางถึงขีดสุดแล้วนะครับ ไม่ได้แบบยึดติดในความสวยงามอะไรทั้งนั้นนะ จำไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดเจอคำว่า ทรงจีวรเศร้าหมองนะ ให้ ตอบนี่เลย พระกีสาโคตมีเถรีนะครับ คนต่อไป นางมัลลิกาเนี่ย เล่าคร่าวๆนะครับ ก็คือนางเนี่ยมีลูกทั้งหมด 32 คนนะครับ ท้องแรก 16 คน ท้องที่2 16 คนนะครับ แล้ว มีอยู่วันหนึ่งนางก็ นิมนต์พระพุทธเจ้าแล้วก็ พระเถระมา ฉันภัตตาหาร ที่บ้านนะครับ มาถวายข้าวพระที่บ้านนั่นแหละทำบุญ นางก็ฟังเทศน์ฟังธรรมไปเรื่อยๆ ก็มีคนมาบอกว่า สามีกับลูกทั้งหมดเนี่ย โดนดักทำร้ายนะครับ ดักฆ่าจนตายหมดเลยนะครับ ทั้ง 32 คนนะครับ สามีอีกหนึ่ง นางก็ ถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็จะเสียใจมากใช่ไหมแบบ จะรีบไปหารีบไปดูเลยว่าใครเป็นคนทำเกิดอะไรขึ้นแต่ว่านางก็สามารถข่มจิตข่มใจ ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าต่อได้นะครับไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนอะไรก็ แสดงออกแบบทีท่าปกตินะครับ ทีนี้ เรื่องนี้มันก็เลยสอนให้เรารู้ว่า เดี๋ยวไปดูคุณธรรมดีกว่ามาดูคุณธรรมมันจะบอกในนี้นะครับ ข้อแรกเป็นสาวิกาที่ดีสาวิกาคือสาวกที่เป็นผู้หญิงนะครับพอมีเรื่องลำบากใจอะไรก็นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนเลยคือแบบ นึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ข้อที่2นะครับเข้าใจโลกและชีวิตนะนี่ไง เข้าใจว่าธรรมดาของชีวิตเนี่ยคนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้แบบว่าเฮ้ยตายแล้วต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ข้อที่3นะครับเป็นผู้มีความอดทนนี่อีกข้อนึง ก็คือรู้ข่าวร้ายแล้วก็แบบว่า ไม่ได้ ตกใจแบบอะไรมากก็อดทนว่า ฟังธรรมะเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เป็นผู้มีใจกว้างนะครับ ก็คือไม่ได้แบบ คิดอาฆาตพยาบาทคนที่มาฆ่าลูกกับสามีนะเพราะว่าถึงทำอะไรไปลูกกับสามีก็ไม่กลับมาแล้วถูกไหม ข้อสุดท้ายนะครับเป็นภรรยาที่ดีนะ เพราะว่า ทำตามคำสั่งของสามีทุกอย่างนะครับ มันมีครั้งหนึ่งที่แต่ก่อนนะนางมีลูกยากนะครับแล้วสามีก็ ไล่นางกลับเมือง นางก็ยอมกลับแต่โดยดีแต่ว่านางก็ไปหาพระพุทธเจ้าก่อนนั่นแหละแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่า เดี๋ยวนางก็จะมีลูกแล้วนางก็เลยได้กลับไปหาสามีจนมีลูก32คนอย่างที่เคยเล่ามาข้างต้นนะครับ คนต่อไป หมอชีวกะโกมารภัจนะครับ <coughs> ในสมัยที่หมอเด็กๆเนี่ยตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กชายชีวกะโกมารภัจอยู่เนาะ แม่เขาเนี่ยได้นำมาทิ้งที่กองขยะนอกเมืองนะครับ ทีนี้ เจ้าชายนะครับพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็ได้ พบเข้าแล้วก็ เก็บเอามาเลี้ยงนะครับเป็นลูกเลี้ยง แต่ว่าด้วยความที่แบบ หมอชีวกะโกมารภัจเนี่ยอยากเป็นหมอมากก็เลย หนีออกจาก พระราชวังนะครับแล้วก็ไปเรียนวิชาแพทย์แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรียนจบหมดแล้วก็กลับมา เป็นหมอหลวงนะครับดูแลพระเจ้าพิมพิสารเหมือนเดิมนั่นแหละนะ พระเจ้าพิมพิสารก็ ให้เป็นหมอหลวงแล้วก็ถวายไม่ใช่ถวายดิ พระราชทานนะครับ สวนมะม่วงให้มาดูแลด้วยนะต่อมาหมอชีวกะกุมารภัจเนี่ยก็ได้เป็นหมอประจำตัวพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะ เป็นผู้ที่ ริเริ่มการถวายจีวรเป็นคนแรกเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้คนมาถวายจีวรนะพระเนี่ยจะใช้ผ้าที่ ทำจาก ผ้าห่อศพหรือผ้าที่คนเขาทิ้งแล้วเท่านั้นนะครับจะมาถวายไม่ได้ แต่หมอชีวกะเนี่ยหรือหมอชีวกเนี่ย เขา อ้อนวอนพระพุทธเจ้านะครับ ให้รับผ้าที่ถวายเถอะพระพุทธเจ้าก็เลย ทรงอนุญาตนะครับ คุณธรรมที่ควรนับถือนะครับก็คือ เป็นผู้มีแรงจูงใจนะครับ ในการใฝ่สัมฤทธิ์สูง ก็คือเป็นคนที่แบบมีความแน่วแน่ตั้งใจจะทำอะไรก็ทำให้สุดอย่างเช่นอยากเรียนเนี่ยก็แบบพยายามไปเรียน จนถึงที่สุดจนสำเร็จการศึกษามานะครับ ข้อที่2นะครับเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับมีความภาคเพียรสูง คือตอนหนีออกไปเนี่ยไม่ได้พกเงินไปด้วยนะไม่มีเงินสักบาทที่จะไปจ่ายค่าเทอมนะ ก็เลยแบบว่าบอกคุณครูว่า คุณครูครับงั้นเดี๋ยว ขอรับใช้ คุณครูแทนได้ไหมขอเรียนแต่ว่าไม่มีเงินจ่ายก็เลย เป็นคนรับใช้คุณครูแทนนะครับช่วยคุณครูทำนู่นทำนี่ นะ ต่อไปเป็นอุบาสกที่ดีนะครับ <coughs> เป็นอุบาสกที่ดีก็แบบเป็น <coughs> พุทธศาสนิกชนที่ดีนั่นแหละมีความเคารพใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มากนะครับ ข้อสุดท้ายนะเป็นผู้มีความเสียสละอย่างยิ่งนะครับ <coughs> เป็นหมอที่ดูแลทุกคนเลยดูแลตั้งแต่พระเจ้าพิมพิสารพระพุทธเจ้าแล้วประชาชนทั่วไปเนี่ย หมอแกก็ดูแลนะดูแลแบบทุกคนเลยนะครับ ต่อไปจะเป็น ศาสนิกชนตัวอย่างนะครับเป็นคนที่อยู่ยุคหลังจากพระพุทธเจ้า ปรินิพพานหรือว่าพระพุทธเจ้าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นคนที่อยู่ยุคหลังๆนะ คนแรกคือพระนาคเสนและพระยามิลินนะครับ คือพระนาคเสนเนี่ยจะเป็นพระที่ มีความเก่งนะครับมีความฉลาดตั้งแต่เด็กนะเรียนจบ คือมีความคล่องในหลักธรรมคำสอนน่ะตั้งแต่ยังเป็นเณรเลยนะครับพอเป็นพระแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยเก่งมีความเย่อหยิ่งนิดนึง ไปดูถูกดูแคลนพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกสั่งสอนแล้วก็ยอม ปรับปรุงตัวนะครับกลับมาเป็นคนดีแล้วด้วยความที่แบบเก่งมากๆเนี่ยก็เลย ได้ไปโต้วาทะกับพระยามิลินนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ชาวกรีกหรือว่า บางที่เขาก็บอกว่าเป็นเชื้อสายเปอร์เซียนะ ก็คือเป็นกษัตริย์ที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนั่นแหละ ไปโต้วาทีจน ชนะพญามิลินแล้วก็พญามิลินเนี่ยกลับมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากนะครับ ก็เลยกลับมานับถือพระพุทธศาสนาเลย นะ คุณธรรมที่ควรนับถือของพระนาคเสนนะครับ ก็เป็นผู้ใฝ่รู้ อย่างยิ่งนะครับ หรือว่าธรรมกรรมตานั่นแหละ ก็คือตั้งใจเรียนจบตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เป็นคนที่ <coughs> ยอมรับผิดและแก้ไขตนเองนะครับ ก็คือ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ ยอมรับนะครับว่าตัวเองผิดแล้วก็พยายามแก้ไขทำให้ตัวเองถูกนะ ข้อต่อไปก็คือเป็นผู้มีปฏิภาณยอดเยี่ยม ปฏิภาณยอดเยี่ยมกับปฏิภาณไหวพริบนั่นแหละนะครับ โต้วาทะกันจนพญามิลินท์ยอมแพ้เลยนะ <coughs> ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นนักสอนธรรมที่มีเทคนิคการสอนดีเยี่ยมนะ เทคนิคของ พระนาคเสนก็คือการเปรียบเทียบนะครับ การอุปมาให้เห็นภาพทำให้เข้าใจง่ายนะ คนต่อไปนะครับ สมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี อันนี้เป็นคนไทยแล้วนะครับ จะเป็นผู้ที่ แตกฉานด้านปริยัติธรรมมากนะครับ เป็นบุคคลสำคัญของ วงการพระสงฆ์ไทยเลยนะครับ เพราะว่าเป็น ประธานสังฆสภาองค์แรกนะครับ ของประเทศไทยนะ คุณธรรมที่ควรนับถือนะครับ ก็คือเป็นผู้เคารพในพระรัตนตรัยมากนะครับ คือเคร่งครัดเรื่องการทำวัดมากเลย ทำวัดทุกเช้าทุกเย็นเลยนะครับ 2นะครับ เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ เคารพใน พระอุปัชฌาย์แล้วก็บิดามารดามากนะครับ พี่เขียนเคารพ อันนี้เกินมา1ตัว <laughs> ข้อต่อไปนะครับ มีการบำเพ็ญสารานียธรรมนะครับ ก็คือแบบ เวลาได้รับของมาอย่างเงี้ย แล้วแบบมันเยอะใช่ไหม ก็จะแบ่งให้พระลูกวัดพระเณรต่างๆนะครับ แต่จะแบ่งด้วยความ เท่าเทียมนะครับ มีความยุติธรรมมาก ข้อที่4นะครับ เป็นนักปกครองที่ดีเยี่ยมนะครับ คือเป็นพระชั้นผู้ใหญ่เลยในวงการพระสงฆ์ไทยในยุคนั้นนะครับ ปกครองพระนิกาย มหานิกายนะครับ ก็คือเถรวาทของมหานิกายพุทธเนี่ย โอ้ย ยังไงล่ะ จะอธิบายยังไงเนี่ย ก็คือ ศาสนาพุทธเนี่ยมันจะมี2นิกายใหญ่ๆเนาะ ก็คือเถรวาทกับมหายานนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นนิกายเถรวาททั้งหมด แต่ว่าจะแบ่งเป็น2สายย่อยๆอีกก็คือ ธรรมยุตกับมหานิกายนะครับ แล้วพระสงฆ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น มหานิกายนะครับ นะ ก็ประมาณนี้แหละ ท่านก็ปกครองสงฆ์มหานิกายจนเกิดความก้าวหน้าเลยนะครับ คนต่อไป หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ หลวงปู่มั่นเนี่ยก็จะเป็น พระแถบภาคอีสานนะครับ เกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี พระหลวงปู่มั่นเนี่ยก็ จะศึกษาพวก หลักอักษรไทยน้อยนะครับ อักษรไทยธรรม แล้วก็อักษรขอมนะครับ จนอ่านออกเขียนได้เลยนะ แล้วก็ หลวงปู่มั่นเนี่ยจะเป็นพระธุดงค์ที่แบบจะธุดงค์ไปตามป่าตามเขา แล้วก็จะเคร่งครัดเรื่องพระธรรมวินัยมากนะครับ เนี่ยการปฏิบัติของท่านก็จะมีเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ข้อนะครับ ข้อแรกก็ ผ้าที่ใช้เนี่ย ผ้าที่ใช้ทำสบงจีวรเนี่ยนะ จะเกิดจากผ้าบังสุกุลเท่านั้น ก็คือ ผ้าที่เอามาจากศพนั่นแหละ ข้อ2นะครับ บิณฑบาตทุกวันยกเว้นวันที่ไม่มีฉัน ก็คือ บิณฑบาตทุกวันอ่ะ วันไหนไม่กินก็ค่อยไม่บิณฑบาตนะครับ ข้อ3 ฉันอาหารเฉพาะในบาตรนะครับ ใครมาถวายทีหลังก็จะไม่รับแล้ว ก็คือ ถ้าได้ฉันแล้วใครมาถวายก็จะไม่เอาแล้วนะครับ ข้อ4 ฉันอาหารมื้อเดียวนะครับ ก็คือไม่มี ฉันเช้าฉันเพลอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ คือฉันมื้อเดียวเลย ข้อ5นะครับ ใส่อาหารในบาตรเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีภาชนะอื่นที่จะมาใส่กินข้าวนะ ข้อ6นะครับ อาศัยต้นไม้ในป่าในหุบเขาหน้าผาอะไรต่างๆนะครับ ก็คือเป็นพระธุดงค์นั่นแหละ ข้อ7นะครับ เครื่องนุ่งห่ม มีเพียงไตรจีวรเท่านั้น ก็คือ มีชุดเดียว ไม่มีชุดอื่นเปลี่ยนนะครับ คุณธรรมที่ควรนับถือก็คือ ปฏิบัติตนตามสมณวินัยนะครับ ก็คือตามพระวินัยของ พระพุทธศาสนานั่นแหละ เป็นกฎของพระอะไรอย่างนี้ เคร่งครัดมากเลยนะครับ ข้อที่2นะครับ เอาใจใส่เรื่องศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ก็นั่นแหละ ก็คือ ทำตามพระวินัยอย่างเคร่งครัดนะครับ ข้อที่3นะครับ มีความเพียรในการ สั่งสอนนะครับ ก็คือสอนลูกศิษย์ทุกคนว่าแบบ ให้ ฝึกฝนจิตนะครับ ความฉลาดจากการฝึกฝนจิต ก็คือแบบว่าให้รู้ ในจิตใจตัวเองว่าแบบทำอะไรอยู่มีสติตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ คนต่อไป อาจารย์สุชีพปุญญานุภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มีบทบาทในด้านของฆราวาสนะครับ ก็คือเป็นคนธรรมดานะครับ ที่มีบทบาทมาก นะ ก็คือเป็นคนที่มีความรู้กว้างขวางมากเลยด้านพระพุทธศาสนา เป็นที่ยอมรับมากๆนะครับ ของคนทั่วไปนะ แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญเกี่ยวกับองค์กรต่างๆ ในศาสนาพุทธของประเทศไทยเลยนะ คุณธรรมที่ควรเคารพนะครับ ก็เป็นผู้ใฝ่รู้อย่างยิ่งนะครับ แตกฉานพระไตรปิฎกตั้งแต่เคยบวชก็ ตั้งแต่พรรษาน้อยๆอ่ะ เพราะว่าเคยบวชทีหนึ่งนะครับ เป็นพหูสูตรหรือว่าเป็นคนที่จำ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ จนเขาเรียกกันว่าตู้พระไตรปิฎกเดินได้อะ จะดีขนาดไหนอะ สระอีนะ <laughs> พิมพ์ผิดบ่อยจัง ต่อไปนะครับเป็นครูที่ดีนะครับ ก็คือเวลา <coughs> ไปสอนที่ไหนเขาก็จะแบบ อธิบายได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับนะ ต่อไปจบจาก เรื่อง ชาวพุทธตัวอย่างก็จะเป็นเรื่องชาดกนะครับ เรามาเรียนกันเรื่องมหาเวสสันดรชาดกนะครับก็คือพระเวสสันดรนั่นแหละ <coughs> จุดเด่นของพระเวสสันดรเนี่ยก็คือเป็นคนที่ มีความเมตตาสูงนะครับมีทานบารมีมากก็คือแบบ มีการทำทานที่สูงมากใครมาขออะไรก็ให้หมดให้หมดเลย ให้จนกระทั่งที่แบบว่า พ่อที่เป็นพระราชาเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว ต้องไล่ออกนอกเมืองไปเพราะว่าอีกสักพักทรัพย์สินในวังก็จะหมดไม่เหลือเลยนะครับ ทีนี้พอไปอยู่ในป่าเนี่ยก็ มีชูชกนะครับพราหมณ์เฒ่าชูชกมาขอลูก พระองค์ก็ให้ไปอีกนะครับ พระมเหสีเนี่ยเสียใจมากเลยที่แบบ พระเวสสันดร เอาลูกให้คนอื่นไปนะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับให้ไปแล้ว แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีคนมาขอ ภรรยาอีกนะครับมาขอนางมัทรีเนี่ยไปรับใช้อีก แต่ว่าพอดีคนนั้นเนี่ยเขาเป็น เทวดาแปลงร่างมานะครับเพื่อมา ทดสอบจิตใจพระเวสสันดรนะครับแล้วก็ <coughs> มาอนุโมทนานะครับช่วยพระเวสสันดรในการ ทำบุญนะครับ ทำทานบารมีเพื่อจะได้สั่งสมบุญมาเป็นพระพุทธเจ้านะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย พระเวสสันดรก็ได้รับการอัญเชิญกลับไปปกครองเมืองต่อจากพระบิดาตามเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดู <coughs> ว่าชาดกเรื่องนี้แสดงถึง คำว่าปรมัตถบารมีขั้นสูงคืออะไรนะครับ มาข้อที่1นะครับ พระเวสสันดรเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ที่ตั้งปณิธานเพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับก็เลย มีความตั้งใจมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วก่อนที่จะมาเกิดเป็นคนนะครับ ก็เลยมีทานบารมีมากนะครับ ข้อที่2นะครับพระเวสสันดรบริจาคช้างปัจจัยนาค เป็นทานแก่พราหมณ์ทั้ง8จากแคว้น กลิงครัตนะครับก็คือแคว้นนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ แล้งนะครับฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับก็คือถ้าให้ช้างตัวนี้ไปฝนจะตกต้องตามฤดูกาลเป็นช้างวิเศษนะครับ เหตุผลนี้แหละให้ช้างตัวนี้ไปนั่นแหละพ่อไล่ออกจากเมืองเลยนะ ข้อที่3นะครับเมื่อถูกเนรเทศเนี่ยพระองค์ไม่ได้ต้องการให้ ภรรยานะครับพระชายาแล้วก็ลูกต้องลำบากด้วยนะครับก็พยายามหาทางส่งกลับเมืองแหละ แค่รอเวลาที่เหมาะสมเฉยๆนะ แต่สุดท้ายก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ เรื่องนี้ก็ จบลงแล้วนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราได้เจอกันเนาะเรื่องที่ น้องๆได้ดูมาทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้ในการสอบกลางภาคในรายวิชา สังคมศึกษานะของน้องๆม.4 นะครับในเทอมนี้ พี่ก็ขอให้น้องๆ ทุกคนโชคดีในการสอบกลางภาคนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้ว ตั้งใจทบทวนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับขอบคุณครับ